เฮ้ย มารู้ช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เอโอ hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่อง TONMAI STUDIO เองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับทุกคนเนาะคือทุกคนจำโค้ดที่เขาบอกว่าหนึ่งไลค์เนี่ยจะเท่ากับสามเรียวคอยได้ไหมครับ แล้วก็หกสิบไลค์เนี่ยจะเท่ากับหนึ่ง spin นะครับอ่ายังคงจำได้กันอยู่ใช่ไหมคือตอนนี้เนี่ยมียอดสรุปออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอ่อในอัปเดตต่อไปเนี่ยผู้พัฒนานะครับเขาจะทำการแจกเรียวคอยให้กับเราเนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่น เรียวคอยเลยนะครับ แล้วก็ spin อีก หนึ่งพันสองร้อย spin นะครับทุกคนครับ เออบอกเลยนะครับว่าสุ่มกันแบบมือแตกนะครับ <laughs> โอ้สุ่มกันมือแตกแน่นอนนะครับ หนึ่งพันสองร้อย spin แล้วก็ สองแสนหนึ่งหมื่น เรียวคอยเนี่ยนะครับ ผมคิดว่านะทุกคนเนี่ยน่าจะรอนะครับ โอกาสที่เราจะไปซื้อเนตรมาดาระมาเล่นกันใช่ไหมอ่า อัปเดตต่อไปเนี่ยซื้อได้แบบสบายๆเลยนะครับ เพราะว่าเนตรมาดาระมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับทุกคนครับ มันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ผมจำราคาไม่ได้แล้วเนาะ แต่ว่าราคาเนี่ยไม่น่าจะเกิน สองแสนหรือเปล่า น่าจะแสนเก้าอะไรประมาณนี้ไหมครับทุกคนครับ หรืออาจจะ สองแสนกว่าๆแต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน สามแสนมั้งทุกคนครับ <laughs> เออก็เอาเป็นว่าในอัปเดตต่อไปเนี่ยได้เรียวคอยเยอะแน่นอนนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับอัปเดตต่อมานะครับ ก็ทุกคนเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันจะเป็นโหมดเซียนนั่นเองนะครับ ที่เป็นโหมดเซียนในร่างสมบูรณ์เนาะ คือโหมดเซียนในร่างนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับของคาบุโตะนะครับ ของคาบุโตะเนี่ยมันเหมือนใช้วิธีทางลัดซะมากกว่านะทุกคน ตัวมันเองเนี่ยก็เลยมีงูออกมาจากตัวมันนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับกินผลสมายอะไรประมาณนี้ แต่สำหรับโหมดเซียนงูอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นโหมดที่สมบูรณ์นะครับ สังเกตได้เลยว่าร่างมันเนี่ยมีออร่าออกมาแบบเปล่งประกายมากเลยนะครับทุกคน คือมันอารมณ์คล้ายๆกับเนตรจุติเลยเนาะ เออแบบว่าพลังคล้ายๆกันเลยอะ ออร่าแบบเกือบจะเหมือนกันแล้วอะแต่อันนี้เนี่ยมันจะมีงูออกมานะครับ มันจะเป็นออร่าที่เป็นออร่างูเนาะทุกคน เออ ไอคนที่ใช้เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่ามันชื่อว่าอะไร มันชื่อมิสกิหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ผมไม่เคยดูนะครับ แต่ที่รู้ๆเนี่ยมันน่าจะเป็นบุตรบุญธรรมของโอโรจิหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นเด็กในหลอดทดลองมั้งทุกคน เออที่แบบสมบูรณ์ที่สุดแล้วอะที่สามารถใช้โหมดเซียนได้แบบถึงขั้นสมบูรณ์นะครับทุกคนครับ เออ น่าจะเป็นประมาณนั้นเนาะ ถ้าข้อมูลผิดเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่รู้จริงๆสามารถแก้ได้เนาะ อ่ะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูพลังของมันกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าไอ้พลังอันนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับความสามารถแรกนะครับทุกคนครับ ก็คือมันสามารถโจมตีธรรมดาเนี่ยโดยการที่เอามันดะออกมาตีนะครับทุกคนครับนี่มันดะ คือมันดะมันทำเหมือนมากเลยนะทุกคน มันไม่เหมือนกับกามาบุนตะนะครับที่เป็นกบอะกามาบุนตะในเกมนี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยเหมือนนะ แต่พอทำออกมาเป็นมันดะแล้วนะครับ ดูครับทุกคน เออ <laughs> คือเหมือนมากอะแค่ว่าลวดลายมันอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ในอนิเมะเนี่ยลวดลายเนี่ยมันจะไม่หยักเนาะ แต่ว่าในเกมมันจะหยักๆนะครับ นี่เห็นไหมอ๋อ <laughs> โคตรเท่ คือมันดะทำเหมือนจริงนะ อันนี้แบบชื่นชมเลยครับ ผู้พัฒนาเนี่ยทำดีมาก อ่ะแล้วก็ความสามารถต่อไปนะครับ ทุกคนครับ ก็คือมันสามารถที่จะเสกมันดะออกมาได้นั่นเองนะครับ นี่ คือมันจะเสกออกมาเป็นบอสตัวหนึ่งเลยนะครับ เหมือนกามาบุนตะเลยเนาะ อ่ะ นี่มันก็จะออกมากัดศัตรูแบบนี้นะครับ กัดกัดแล้วก็เอาหางฟาด กัดกัดเอาหางฟาดอะไรประมาณนั้น อ่า แล้วก็จะมี เอ็ม วัน นะครับ เอ็ม วัน เนี่ยมันจะเอาออร่าที่เป็นรูปร่างลักษณะของงูเนี่ยที่อยู่กับตัวมันเองนะครับ ไปกัดศัตรูเนาะทุกคน อ่า ประมาณนี้ นี่ครับ ดูหน้าตาแบบชัดๆของมันดะกันนิดนึงครับทุกคน เป็นไงครับ เท่หรือเปล่า เออ สำหรับผมผมว่ามันเท่นะ ทำเหมือนมาก มองดีๆก็เหมือนโปเกมอนอยู่เหมือนกันนะทุกคน <laughs> หน้าตามันเหมือนไอ้งูที่อยู่กับแก๊งล็อกเก็ตอะครับ <laughs> เออ คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกัน แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถนะครับ เวลาเราเรียกมันดะออกมา ในการโจมตีธรรมดาของเรามันจะเปลี่ยนไปนะครับ มันจะเป็นการ เอ็ม วัน แบบใช้งูแทนเนาะ ที่เป็นออร่างูแบบที่ผมบอกตอนแรกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการโจมตีธรรมดา มันจะมีอีกหนึ่ง skill นะครับ ทุกคนครับ ก็คือ skill Z เนาะ skill Z เนี่ยมันจะทำการพ่นพิษออกมานะครับ ทุกคน เป็น อ่า เป็นละอองพิษนะครับ คล้ายๆกับ อืม ฟองสบู่เนาะ ฟองสบู่พิษอะไรประมาณนั้นเลยครับ อ่ะ ก็คือ skill Z นะครับ ดูจากวิดีโอแล้ว สำหรับ skill ต่อมานะครับ ก็จะเป็น skill E นะทุกคน ใน skill E เนี่ยมันจะเอาออร่างูเนี่ยออกมายิงรัวๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ออร่างูหรือเปล่า แต่คือพอเวลาเรายิงแล้วเนี่ยทุกคนสังเกตไหมครับ ตรงหลอดที่อยู่ อ่า ตรง stat นะครับ ทุกคน มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่เห็นไหม พอเวลามันเต็มหลอดแล้วนะครับ ความสามารถของเราก็จะเปลี่ยนไปนะทุกคน อ่า ก็คือมันจะทำการพุ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อยศัตรูแบบรัวๆเนาะทุกคน อ่า เดี๋ยวคอยดูนะครับ คือไม่ ไม่แน่ใจว่ามันคือการต่อยหรือเปล่า อ่า นี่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  ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ทุกคน มันเป็นการจับคอล็อกนะครับ แล้วก็เอาออร่างูของเราเนี่ยแหละครับ ลงมาช็อตแบบรัวๆเนาะ เออ ไม่แน่ใจแล้วว่ามันช็อตหรือเปล่า <laughs> ไม่กล้า confirm นะครับ แต่คือมันก็จะประมาณนี้เลยเนาะ สำหรับการโจมตีใน skill E นะครับ เวลาหลอดมันเต็มแล้วนะครับ ไม่ ไม่ นี่ เห็นไหม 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 เออ มันจะยิงรัวๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็หนีไม่ได้ด้วยเนาะ โดนจับคออยู่นะครับ โอเคทุกคนสำหรับโหมดเซียนงูเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยทุกคนครับ เหมือนเขาจะนำระบบ re-rank ด้วยเรียวคอยเนี่ยกลับมาแล้วนะครับทุกคนเออผมไม่แน่ใจนะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูตอนอัปเดตอีกทีนึงนะครับ นี่ครับทุกคนครับบัตรลายใหม่ครับอ่าเป็นบัตรลายของนี่เลยทุกคนเทพเจ้าสายฟ้าทอนะครับ ผมคิดไว้อยู่แล้วแหละว่ายังไงมันก็ต้องทำเนาะเพราะว่าตอนแรกอะ Doctor Strange นะครับมันออกโรงเนาะมันเข้าโรงเออไม่ใช่ออกโรงมันเข้าโรงฉายนะครับ แล้วมันก็มีบัตรลาย Doctor Strange ขึ้นมา แล้วก็ตอนนั้นอะมันมีขวานไอ้นี่ด้วย Stormbreaker ใช่ไหมแต่บัตรลายมันยังไม่มานะครับบัตรลายมันมาในอัปเดตนี้ก็คือตอนนี้เนี่ยหนังของทอนะครับกำลังเข้าโรงอยู่เนาะทุกคนเออ เขาก็ทำบัตรลายทอออกมาจริงๆนะครับ นี่ตามนี้เลยครับทุกคน คือเท่าที่เห็นเนี่ยพลังทั้งหมดก็จะเป็นพลังของสายฟ้าแบบส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ โอเคครับทุกคนครับก็คือว่าสำหรับบัตรลายของทอเนี่ยนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูเต็มๆในช่องของเรียวเกมดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าผมบอกจนหมดเลยเนี่ย มันก็จะเป็นการหยิบยกวิดีโอของเขาเนี่ยมาทั้งดุนเลยนะทุกคน ก็เป็นว่าที่เหลือเนี่ยถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆนะครับ ก็สามารถไปหาดูได้จากทางช่องของผู้พัฒนาเลยนะครับ ทุกคนครับสำหรับ spoil อัปเดตเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เนาะหนึ่งเลยนะครับ ก็มีโค้ดกับ spin มาแจกให้เราในอัปเดตหน้าสองนะครับก็จะเป็นบัตรลายใหม่สามเนี่ยก็น่าจะเป็นระบบ re-rank แบบที่เรารีด้วยเรียวคอยครับ น่าจะนำกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็อันต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมดเซียนงูที่เป็นเซียนงูในร่างสมบูรณ์นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เนาะถ้ายังไงเนี่ยถ้าเกมอัปเดตมาแล้วนะครับผมก็จะทำคลิปสรุปอัปเดตให้ทุกคนอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็จะแจกโค้ดเนี่ยไว้ในนั้นด้วยนะครับโอเคครับทุกคนครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
It's Construct Productions. Hey.